โอกาสต่อไปนี้ ญาติโยมทั้งหลายจงพากันตั้งใจ ฟังโอวาท ต่อไป จงตั้งอยู่ในความสงบทุกๆท่านเพราะว่าวันนี้ เป็นธรรมเทศนาที่ถ่ายทอด ออกจากพระองค์หนึ่ง ไปหาพระองค์หนึ่ง เพราะเกี่ยวกับแก่การภาษา วันนี้ อาตมาได้รับ นิมนต์จาก คุณแจ็ค ซึ่งเป็นลูกศิษย์เก่า ให้มาช่วย อบรมซึ่งธรรมะในที่นี้ด้วย ซึ่งอาตมาที่มาเห็นประชาชนทั้งหลาย ต้องการประพฤติปฏิบัติธรรมะ เป็นส่วนมาก อยู่ในสถานที่นี้ก็มีความอิ่มอกอิ่มใจด้วย เพราะว่า ในเวลาปัจจุบันนี้ พวกชาว นักปฏิบัติทั้งหลายหรือชาวมนุษย์ทั้งหลายนั่นเพิ่ง มีความเดือดร้อนกระวนกระวายหาความสงบได้ยาก การระงับ ซึ่งความวุ่นวายทั้งหลายเหล่านี้ นั้นนอกจากความสงบ ไม่มี ซึ่งแจ็คไร่เป็นประธานจัดสถานที่ขึ้นให้มีความสงบระงับเช่นนี้ จึงเป็นสิ่งที่สมควรมากที่สุด อย่างเราทั้งหลายจะรู้ได้ง่ายๆว่าวันนี้ <coughs> ซึ่งมีการพูดน้อยหรือมีการไม่พูดนั้น ก็เห็นประโยชน์แล้วว่ามันเป็นอย่างไร มันมีความสงบอย่างไรไหมอย่างนี้เราควรจะรู้กันแล้วว่านี่คือความสงบอันหนึ่ง สิ่งที่ให้ทำความสงบนั้นคือธรรมะ ธรรมะ คือสภาวะ ที่ถูกต้อง ทั้งหมด มีสิ่งที่ถูกต้อง นั่นเรียกว่าธรรมะ ธรรมะนี้ไม่มี ของใครเป็นเจ้าของ ธรรมะนี้คือความจริง ที่ตั้งอยู่ในโลก เมื่อตั้งโลกมาเมื่อไร สภาวะธรรมทั้งหลายก็ตั้งอยู่ อย่างนี้ เหมือนประหนึ่งว่าน้ำ ในพื้นดิน ซึ่งมนุษย์ทั้งหลายซึ่งขุดดินลงไปเห็นน้ำ ไม่ใช่ว่า ไอ้คนคนนั้น ได้แต่งน้ำน้ำมีอยู่แล้วแต่นาน เราเพียงที่จะว่าขุดบ่อลงไปให้เห็นน้ำเท่านั้น น้ำเป็นสภาพเดิมมีอยู่อย่างนั้นธรรมะนี่ก็เหมือนกันอย่างนั้น ก่อนจะประพฤติธรรมะ ท่าน ให้สมทานซึ่งศีลอย่างพุทธบริษัทได้สมทานกันวันนี้ เรียกว่าศีล8ประการนั้น เพราะว่าการปฏิบัติธรรม อย่างยอดมันมี3ประการคือศีล1สมาธิ1ปัญญา1สิ่งทั้งหลายเหล่านี้ที่เราจะ มีเครื่องอุปกรณ์รักษาทั้งหลายเหล่านี้ เราทุกคนนั่งอยู่ในที่นี่มีแล้วมีกาย หนึ่งมีวาจาหนึ่ง มีใจหนึ่ง พร้อมแล้วสมควรที่จะต้องปฏิบัติธรรมะได้แล้ว ศีลดังกล่าวมานี้มี8ประการนั้น ก็ เพียงว่า เป็นข้อห้ามเท่านั้น ยังไม่เป็นศีล เป็นข้อห้าม คล้ายๆกับว่ากฎหมายอันหนึ่งที่ตั้งขึ้นห้ามเป็นกฎหมายเท่านั้น เมื่อมนุษย์เราทั้งหลายนั้น มาประพฤติตามปฏิบัติข้อห้ามอันนั้นมันก็เกิด เป็นศีลขึ้นมาทุกคน การปฏิบัติ รวมยอดจะมี2ประการหนึ่ง เรียกว่าศีลธรรม สองเรียกว่าธรรมะ ล้วน คือการปฏิบัติให้พ้นจากทุกข์อันแท้จริง มีแล้วใช่ไหมทุกคน เอากายมาทุกคนไหม เอาใจมาไหม เอาวาจามาไหมมีพร้อมไหม หรือเอาไว้บ้านก็มี หรือเอามาทางนี้หมด ตรวจรู้เรารู้นะนี้มีแล้ว เราไม่บกพร่องโดยประการอะไรเลย มีเครื่องอุปกรณ์ทุกอย่าง เราทั้งหลายนั้น มีความเป็นทุกข์ เพราะ ใจขาดอาหาร ขาดอาหารทางใจ ใจเราขาดอาหารที่ ดี แต่ว่าอาหารร่างกายของเรามันพอสมควรแล้วทุกคน เหลืออาหารทางใจคืออาหารทางจิต ที่มาปฏิบัตินี้เราพร้อมที่จะให้อาหารทางจิตให้จิตเรามันอ้วน อันนี้พูดตามความรู้สึกที่อาตมาได้ก้าวเข้ามาสู่ชาวตะวันตกนี่เป็นอย่างนั้น คือจิตไม่มีอาหารจิตเรานั้น ก็หมายความว่า ปล่อยจิตไปตามอารมณ์ อารมณ์เป็นอย่างไรก็ปล่อยจิตไปตามอารมณ์อย่างนั้น ผลที่สุดแล้วก็อารมณ์นั้นก็ดึงเราไปสู่ความทุกข์ เราทั้งหลายไม่มีปัญญาคือมันปราศจากอาหารนั้น เห็นความสุข ก็ตะคุบเอาเห็นความทุกข์ก็ไปตะคุบเอา ว่าเห็นสุขเป็นอย่างหนึ่งเห็นทุกข์มันเป็นอย่างหนึ่งไม่รู้จักแก้ไข ในส่วนตัวของเรา ใครเคยได้รับความสุขทางใจไหม ไอ้ความสุขอยู่นานไหม
How about that happiness? Did it stay for very long?
นั่น ไอ้ความสุขนั้นมันจริงไหม ถ้าความสุขมันจริงทำไมถึงเป็นอย่างนั้น นะ อันนี้เราขาดการพิจารณามิฉะนั้น ไอ้คุณแจ็ค จึงได้ตั้งคณะกรรมฐานขึ้นเนี่ยจะปฏิบัตินั่งให้สงบเพื่อรู้สิ่งทั้งหลายเหล่านี้ ฉะนั้นจึงเป็นเหตุให้เราปฏิบัติธรรมะ อย่างอื่นมีแล้วพร้อมทุกอย่าง แต่ว่าสิ่งปัญญาที่จะให้รู้จักทุกข์รู้จักเหตุให้ทุกข์เกิด รู้จักความหลับทุกข์รู้จักข้อปฏิบัติให้ทั่วความหลับทุกข์นี่ไม่มีหรือน้อยเกินไป เคยมีทุกข์ไหมเคยมีสุขไหม สุขทุกข์ อะไรมีราคามากกว่ากันรู้ไหมเคยพิจารณาไหม เข้าใจอย่างนั้น ถ้าสุข มันจริง นะ ถ้าสุขมันเป็นของแน่นอน มันคงไม่แปรปรวนไปเป็นอย่างอื่น ถ้าความทุกข์มันแน่นอน มันก็ไม่แปรปรวนเป็นอย่างอื่น สองอย่างนี้แหละ ที่พระพุทธเจ้าที่ผู้รู้ทั้งหลายให้รู้จักธรรมะ สิ่งที่เรา ตั้งใจปฏิบัติ อยู่ปัจจุบันนี้ก็เพื่อระงับความสุขความทุกข์ เรียกว่าความสงบ ความสุขนั้นยังไม่ใช่ธรรมะอันแท้จริงความทุกข์ก็ยังไม่ใช่ธรรมะอันแท้จริง ความสงบนั้นสงบจากสุข สงบจากทุกข์นั่นเอง โยมทั้งหลายถ้ารู้จัก น้ำตาจะไม่ได้ไหลอีกต่อไปแล้ว ถึงความสงบอย่างนั้นคือธรรมะ ที่เรานั่งกรรมฐานนี้ มันน่าจะสงบนะไม่ได้ไปทำอะไรนะ นั่งอยู่เฉยๆดูลมหายใจเข้าออกอย่างนั้นมันก็ยังมีความวุ่นวายอยู่มันเป็นเพราะอะไรนี้ เคยพิจารณาไหม ทำไมถึงเป็นอย่างนั้น เคยพิจารณาไหม เนี่ย มันเป็นอย่างนี้มันเป็นปัญหาที่พวกเราทั้งหลายจะได้พิจารณา เพราะธรรมะทั้งหมดนั้น มันตกอยู่ในสภาพความจริง ความจริงนั้นมันซ่อนอยู่ในสิ่งที่มันไม่จริง ที่เรียกว่าไอ้ความเที่ยงมันซ่อนอยู่ในสิ่งที่ว่ามันไม่เที่ยง พวกเราทั้งหลายก็ไม่รู้จักว่า สิ่งทั้งหลายตอนนี้มันแปรเปลี่ยนไปได้ ก็ได้ไปถืออันเดียวว่าให้มันเป็นอย่างนั้น ก็ได้เป็นทุกข์ ฉะนั้นพวกเราทั้งหลายจึงพิจารณาแล้วยอมรับความจริง ที่เราไม่ยอมรับความจริงคือไม่เห็นอนิจจังทุกขังอนัตตาตามความเป็นจริงมันจึงเกิดความวุ่นวายเกิดทุกข์ขึ้นมาอย่างนั้นถ้าเรารับว่า มันเป็นจริงอย่างนั้น ก็เห็นความจริงเท่านั้นแหละมันจะไปที่ไหนล่ะ เปรียบเทียบเมืองไทย ไอ้เมืองไทยนะไทยแลนด์นะ ที่ฝึกธรรมะมา ถ้าหากว่ามีการเจ็บป่วย หรือมีอายุมากขึ้นมาป่วย พระท่านไปเทศว่า อันนี้มันเป็นอย่างนั้นเองของมัน มันมีเกิดแล้วมันมีแก่แล้วมันมีเจ็บมีตายอย่างนี้ คนแก่เมืองไทยจะยกมือขึ้นรับ เพื่อจะรับพิจารณา ดูเหมือนว่าชาวตะวันตกนี่บางคนมาพูดถึงความแก่แล้ว ไม่อยากจะรับฟังไง อยากจะให้มันหนุ่มอยู่เรื่อยอย่างนั้น อันนี้ไม่ใช่ดูถูกชาวตะวันตกนะ ชาวตะวันตกก็เป็นพี่เป็นน้องทั้งหมดนั่นแหละแต่รู้สึกว่าเป็นอย่างนั้นโดยมาก ถ้าเป็นเช่นนั้นเราก็ยังไม่ยอมรับธรรมะไม่ยอมรับความจริง คือปกปิดทุกข์ไว้ในตัวของเราอยู่เสมอจึงไม่มองเห็นทุกข์จึงออกจากทุกข์ไม่ได้ เพราะไม่มองเห็นทุกข์นั่นเอง อันนี้ อาตมาขอฝากถึงแม้ยังไม่พอใจก็ฝากไปพิจารณาดูจะเป็นไงจะจริงไหม นั่นแหละคือความจริงแล้วแต่ว่า ลักษณะที่เราไม่ยอมรับนั้น ไม่ยอมรับ คนที่ไม่ยอมรับนั่นเรียกว่า นี่คนยอมรับความทุกข์ไว้ในใจของเรา ถ้าไม่ยอมรับก็ไม่ถูกจุดของธรรมะ เสมอว่า เราคัน ศีรษะเรา นะเราเอามือเรามาเกา ขาของเราอย่างเงี้ยมันไม่ถูกจุดมันนะ มันก็ไม่หายความรำคาญแต่นั้นแหละ ถ้าเราคันศีรษะเราก็เกาที่ศีรษะของเราซะ คันที่ขาเราก็แก้ที่ขาเราซะ ไอ้ความลำบากรำคาญมันก็หายไปเท่านั้น โยมลองดูสิ วันหลังน่ะถ้ามันคันบนศีรษะให้มันเกาขานี่มันจะถูกจุดมันไหม นี่เป็นหลักธรรมะ หลักธรรมะทุกวันนี้เราทำไมเราถึงทุกข์ไม่หายคือเราเลี้ยงทุกข์ไว้ นึกว่าทุกข์เนี่ยมันเป็นของดี นี่จะทิ้งไปก็กลัวมันนะนึกว่ามันเป็นสุขนะก็เลี้ยงทุกข์ไว้ ทุกข์มันก็อยู่สบายเราก็ร้องไห้ไปเรื่อยไม่สบาย ให้นั่งก็ไม่สบายให้นอนก็ไม่สบายให้อาหารดีๆก็ไม่สบายใจมันเป็นทุกข์อยู่เพราะอะไรให้อาหารไม่ถูกอาหารไม่พอมันไม่ถูกเรื่องมันคือเกาไม่จุกไม่ถูกจุดคันมันก็ไม่หาย จะไปแก้โดยวัตถุต่างๆไม่ได้สิ่งทั้งหลายเหล่านี้ ทุกข์ที่มันเกิดขึ้นมาจะไปแก้วัตถุไม่ได้ จะวัตถุสร้างขึ้นเนี่ยมันพอกับใจของคนนั่นพอไม่ได้ นอกจากว่าเรารู้เรื่องของธรรมะเรื่องอนิจจัง ของไม่เที่ยง ทุกขังความมันเป็นทุกข์อนัตตาความไม่ใช่ตัวตนอย่างนี้ เป็นความจริงเหลือเกินเป็นสัจธรรม ถ้าเป็นสัจธรรมจริงๆรู้เรื่องของอนิจจังเช่นนี้แล้วถ้าหากว่า ใครนับถือคริสต์อยู่ก็เรียกว่าเห็นพระเจ้า ใครนับถือพุทธก็เรียกว่าเห็นพระพุทธ ถ้าใครไม่เห็นอนิจจังอยู่ ในพุทธศาสนาก็ไม่เจอพระพุทธอยู่ในคริสต์ก็ไม่เห็นพระเจ้า ก็ไอ้พระเจ้ากับพระพุทธเจ้านั้นมันอันเดียวกันเท่านั้นเนี่ยธรรมะอันเดียวกัน ถ้าเห็นอนิจจังก็เห็นความจริงอันเดียวกันทุกคน ไม่แปรเปลี่ยนเป็นอย่างอื่น ฉะนั้นวันนี้ จึงให้ญาติโยมทั้งหลายทำความสงบดูไหม เรื่องที่ทำความสงบนี้บางแห่งก็ สงสัยเหมือนกัน การนั่งหลับตา บางคนก็เคยพูดว่าอู้ฉันไม่ไปแล้วนั่งหลับตาแต่ลืมตาอยู่มันก็ยังไม่เห็นนะ จะไปดับตามันจะไม่เห็นอะไรอย่างนี้ นะ และครูในลึกซึ้งเข้าไปอีกว่าเรานั่งและลืมตาเดี๋ยวนี้นะ ลืมตาเดี๋ยวนี้เรามองไปเห็นบ้านนะไหม มองเห็นบ้านสายตาเราถึงไหม ถ้าดับตาแล้วอย่างนี้ นี่เอาจิตเพ่งไปถึงบ้านเราได้ไหม ดูอย่างนี้ ฉะนั้นท่านจึงให้นั่งสมาธิเดี๋ยวให้มันรวมเข้ามาให้มันเป็นกำลัง เพื่อให้แก้ปัญหาต่างๆได้ ไอ้ความเป็นจริงแล้วอาตมาสอนกรรมฐานที่นี่ พูดหลายไปสักหน่อยหนึ่ง ไอ้ความเป็นจริงของไม่มากขนาดนั้นของนิดเดียวเท่านั้นไม่ใช่ของมากอย่างนั้น นี่พูดตามอาการของจิตเท่านั้นเนี่ย ไอ้เรื่องปฏิบัติให้ที่สงบนี่มันไม่มีอะไร มาก อย่าง แจ็คว่าไม่ให้พูดอย่างนี้ก็ดีแล้ว พูดไม่เคยพูดกับคนอื่นก็พูดกับตัวของเราเนี่ย นั่งก็พูดอยู่งั้นเนี่ยมีปัญหาก็พูดอยู่ อย่างนั้นเนี่ย พูดกับตัวของเราถามตัวเราอยู่นั้นเนี่ย นี่เรียกว่าพูดอยู่ในความสงบ ไม่ใช่พูดอยู่ในความวุ่นวาย เคยพูดไหม เคยพูดกับตัวของตัวไหมเนี่ย ที่ห้ามไม่ให้พูดกับคนอื่นเนี่ยนั่งเคยพูดกับตัวของเราไหม เคยพิจารณาไหมเนี่ย นี่คือจุดธรรมะจะเกิดขึ้นตรงนั้น ธรรมะจะเกิดขึ้นตรงนั้นความจริงจะเกิดขึ้นตรงนั้นปัญหาจะเกิดขึ้นตรงนั้น ไอการแก้ปัญหาจะเกิดตรงนั้นตรงนั้นเป็นที่เกิดของธรรมะ ตรงนั้นเป็นเหตุที่เกิดธรรมะ ไอ้สิ่งที่มันวุ่นอยู่นั่นน่ะ อาการที่เราทำไปด้วยกายของเราก็ดีพูดด้วยวาจาของเราก็ดี เราจะไปอะไรทุกสิ่งทุกอย่างที่เราทำมาแล้วเป็นอดีตนั้น อย่างนี้นะ บัดนี้เรามานั่งให้มันสงบมันจะรวมเข้ามามันมากเหลือเกิน มันมากมันมากไม่รู้มันมาจากไหน เราไม่รู้จักว่ามันมาจากไหนเราไม่ได้เก็บมันมารวมไว้ ก็มันมีสุขแล้วก็ปล่อยมันไปซะมันมีทุกข์ก็ปล่อยมันไปซะมันอยากเที่ยวทีนี้ก็ปล่อยมันไปซะมันไม่รวมกันทุกคนดูมันไม่มีอะไร ถ้ามานั่งแล้วบางคนแหมนั่งไม่ค่อยจะได้เลยมันมามากเหลือเกินคือมันมารวมกันแล้วมันปิดข้างนอกมันไว้มันมารวมข้างในอย่างนี้ บางคนก็รำคาญใจตรงนั้นแหละ ตรงธรรมะจะบังเกิดขึ้นมาความจริงจะเกิดขึ้นตรงนั้นให้อดทน นั่นแหละท่านเรียกว่าอารมณ์ มันเข้ามาทางตาและหู จมูกลิ้นกายจิตมารวมอยู่ที่จิตนี้นั่นเรียกว่าช่องอารมณ์ อันนั้นแหละมายั่วยวนจิตของเราที่ไม่ให้สงบ ยั่วยวนจิตของเราไม่ให้สงบคืออารมณ์ ที่เรามานั่งอย่างนี้คือให้รู้จักอารมณ์อารมณ์นี่ก็สักว่าอารมณ์เท่านั้น มีความสุขขึ้นก็วูบเดียวก็หายไปมีทุกข์เกิดแล้วหายไปเท่านั้นก็ไม่มีอะไรมากมาย ตาสอง หูสองจมูกหนึ่งลิ้นหนึ่งกาย นี่เรียกว่าเป็นมรรคแปดประการ ตาสองหูสอง จมูกสองลิ้นหนึ่งกายหนึ่ง ใจเป็นผู้ที่เดินมรรค แต่ว่ามรรคอยู่ในตำราไม่ใช่อย่างนี้นะ อยู่ในหนังสือไม่ใช่อย่างนี้อันนี้มรรคที่ให้เราเห็นชัดในตัวของเรานี่ตาสอง หูสองจมูกสองลิ้นหนึ่งกายนี่ จิตเป็นคนเดิน นี่คือมรรคอันนี้แจ็คก็พูดไปแล้วล่ะมรรคอาตมาพูดมรรคที่มันนั่งอยู่ตรงนี้มีอยู่นี่ น้อมเข้ามาเห็นในตัวของเรานี้คือมรรค มรรคแต่แปลว่าทางเดิน หูนี่ก็เป็นทางเดินเข้ามาแห่งเสียง จมูกนี่ก็เป็นทางเดินเข้ามาแห่งกลิ่น ลิ้นนี่ก็เป็นเดินทางเดินเข้ามาแห่งรสทั้งหลาย โผฏฐัพพะคือร่างกายสำหรับถูกต้องเป็นทางเดินเข้ามาแห่งโผฏฐัพพะ เดินเข้ามาอย่างนี้ เป็นทางกาย ทางจิตเป็นคนรับ สำหรับที่รู้เรื่องทางตาหูจมูกลิ้นกาย ทั้งหมด มิฉะนั้นแจ็คจึงตั้งข้อปฏิบัติขึ้นมาตรงนี้ท่านเห็นทำสมาธิให้กำหนดจิต กำหนดจิตอย่างเดียว คือมรรคทั้งหลายมันมารวมอยู่ที่จิตแล้วตาหูจมูกลิ้นกายมารวมอยู่ที่จิต เราจึงเอาจิตอันนี้แหละ ฝึกจิตอันนี้ให้อยู่กับลมหายใจ เรียกว่าการทำใจให้เป็นหนึ่ง ถ้าทำเช่นนี้เราจะรู้จักจิตของเรา แล้วก็รู้จักอารมณ์ของเราแยกออกกันเป็นจิตเป็นอารมณ์ ถ้าแยกไม่ออกเราก็เป็นทุกข์ลำบาก ให้โทษอย่างอื่นเรื่อยๆไป เช่นว่าจิตนี่บางครั้ง นะจิตเป็นจิตบางครั้งนี่ มันเกิดโทสะขึ้นมา เกิดโทสะขึ้นมานะ ไม่ใช่จิตที่มันเกิดตัวนั้นขึ้นมามันมีอารมณ์ มากระทบให้จิต หลงเป็นโทสะขึ้นมา เช่นแก้วใบนี้ นะ ถ้าใจเราไม่มีโทสะเราก็สบาย ใส่น้ำกินสบายนะ อีกวันหนึ่งจิตมันจะกระทบซึ่งอารมณ์ ถูกยุแย่ของอารมณ์ว่า ให้จิตโกรธขึ้นมากที่สุด อาจจะเอาถ้วยใบนี้ พุ่งไปใส่ดินก็ได้ใส่ไม้แตก อย่างนี้ นี่มันเกิดโทษอย่างนั้นคือไม่รู้เรื่องจิตของเรา แล้วมันเกิดเป็นกิเลสอย่างนั้นไอ้ความเป็นจริงอ่ะ ถ้วยใบนี้น่ะมันไม่มีอะไร จะเอามันขว้างไปให้มันแตกมันก็ไม่มีอะไรจะวางไว้ก็ไม่มีอะไร ไอ้ทุกวันทุกวันใช่ถ้วยใบนี้มีประโยชน์ ใจดีถ้าใจมีกิเลสขึ้นมาเอาถ้วยนี่ขว้างไปทิ้งก็ได้แตกก็ได้ ใครผิดมาถ้วยผิดหรือจิตของเรามันผิดเนี่ย ทำไมไม่เป็นอย่างนั้นทุกวัน ถ้าเป็นอย่างนั้นทุกวันเห็นจะไม่มีถ้วยใส่เนาะ นี่มันแน่นอนยังไงไหม คิดว่าจิตที่มันโกรธขึ้นมามันก็พุ่งขึ้นมาเห็นอันนี้ไม่ชอบใจก็ทิ้งไป เห็นอันนี้ไม่ดีไอ้ความเป็นจริงอันนี้มันไม่มีอะไรมันอยู่อย่างนี้ เพราะความเห็นผิดที่มันเกิดขึ้นนี่เป็นกิเลสเท่านั้นแหละ จึงทุบแก้วนี่ทิ้งไปทุบถ้วยนี่ทิ้งไป ไอ้ความเป็นจริงทำเช่นนั้นมันไม่เป็นประโยชน์ไอ้ถ้วยใบนี้มันเป็นของมันอยู่อย่างนี้ ขนาดนั้นก็ยังไม่รู้จักตัวของเรานะ ไม่รู้จักตัวของไม่รู้จักแก้ไขของเราทั้งนั้นแหละ ถ้าเป็นเช่นนั้นมันก็ขนเอาถ้วยมาทุบทิ้งหมดเท่านั้นเนี่ยอย่างนั้นแก้จิตของเจ้าของโทษอยู่ตรงนี้ไปให้โทษคนอื่นอย่างนั้น อันนี้เรื่องอาการของจิตมันเป็นอย่างนี้ เราหลงอารมณ์อันนี้ อันนี้วันนี้ฟังให้ดีนะ บางคนจะเข้าใจว่าท่านอาจารย์นี่พูดธรรมะอะไรอย่างนั้น <laughs> นี่คือตัวธรรมะแท้ๆธรรมะก็ต้องเป็นอย่างนี้ธรรมะอะไรที่เป็นธรรมะ อะไรที่ไม่เป็นธรรมะไม่มี อยู่ในนี่มีธรรมะทั้งนั้น โยมนั่งทับจนกับธรรมะทั้งนั้นเนี่ยนอนทับกับธรรมะทั้งนั้นเนี่ย ไอ้ความเป็นจริงมันเป็นธรรมะทั้งนั้น ไม่จบธรรมะไม่จบ ธรรมะมันมีอยู่ทั่วไป ไม่ใช่ว่าธรรมะมันมีอยู่ในตัวหนังสือ ตัวหนังสือนั่นก็ชี้บอกธรรมะไม่ใช่ตัวธรรมะ อาตมาเทศวันนี้ก็เทศเรื่องธรรมะไม่ใช่ตัวธรรมะ ถ้าตัวธรรมะนั่นโยมจะปฏิบัติจะรู้ชัดเองอย่างนั้น ขึ้นในจิตของโยมนั่นเอง วันนี้พูดธรรมะ แล้วก็ วันนี้จะไม่พูดมากต่อนนี้ไปก็จะให้มีความสงสัยอะไรเล็กๆน้อยๆจะให้ถามปัญหา เวลาไม่มาก พูดธรรมะมันจบไม่ได้หรอกพูดกระทั่งวันกระทั่งคืนมันก็ไปของมันอยู่อย่างนั้น อย่าสงสัยหลายนะพวกชาวตะวันตกนี่สงสัยมากเหลือเกินไม่หยุด ยิ่งก็ไปดูนิวยอร์กเนี่ยปัญหามากเหลือเกินเนี่ย ฉะนั้น คนนี้จึงมีปัญหามาก แต่นี้ให้โอกาสแล้ว ก็ยังอยู่อีกหลายวันเนาะ ค่อยๆศึกษาไป ยังอยู่หลายวัน ที่มาทำนี้ก็เรียกว่า มาเปลี่ยน ของไม่มีราคาทิ้งเอาของมีราคาเข้ามาไว้ เขี่ยมันออกไปเขี่ยออก ของไม่ดีในใจเรามีอยู่ไหมยังเหลืออยู่ไหม นี่แหละ ที่มีเราก็รู้ที่มานี่พยายามเขี่ยนี่ออก อันนี้แหละมันพาวุ่นวายอยู่นี่เป็นเรื่องราวนี่ของที่ไม่ดีนี่ มันวุ่นวายในตัวคนทุกๆคนนี่มาทำเช่นนี้ก็มาเพื่อละความชั่ว ละเครื่องที่มันวุ่นวายออก ไอ้เครื่องวุ่นวายนั้นก็ต้องรู้จักทุกคนนะมั้งเนี่ยเนาะ ให้ถามเจ้าของเองเถอะสบายดีไหมไม่ได้พูดแล้วอะไรมันจะเกิดขึ้นมารู้อะ ไอ้ที่ควรที่ไม่ควรดีไม่ดีนั้นรู้จักจิตของเจ้าของต้องแก้เอาเอง รู้แล้วก็ต้องแก้เอาเอง เคลียร์มันออกค่อยๆเคลียร์ออก พยายามเคลียร์ง่ายไม่หมดง่ายๆนะนานนะมันมาก ธรรมะนี่ฟังง่ายนะแต่ทำยาก นะ เป็นไงไหม ฟังง่ายทำยากเป็นไงไหม นั่นแหละ เป็นอย่างนั้น จะต้องเป็นอย่างนั้น ฟังง่ายๆแต่ไปทำเนี่ยมันยาก ก็ดูที่ท่านนั่ง ตาก็ให้หลับแต่แล้วมือก็วางไว้ หมดแล้ว ให้มีลมหายใจอย่างเดียวเท่านี้นะก็ยังไม่ชอบจะทำเลยนะ ไม่สบายคิดนู่นคิดนี่ไม่รู้ว่าจะไปเอาอะไรมาอีกซะแล้ว นะ มันน่าจะสบายแล้วนะ นั่งเฉยๆดูลมหายใจออกมันสบาย อาตมาว่ามันหมดเท่านั้นเนี่ยมันสบายแล้วอันนี้ยังคิดไปถึงโน่นอันนี้ว่าก็มาใส่มันวุ่น ของเก่าที่สะสมไปนานแล้ว มันเกิดขึ้นมาเป็นพยามารนี่ ไม่ใช่อื่นหรอกแล้วเคลียร์ออกให้หมดถ้าเคลียร์ออกหมดแล้วก็ไม่มีอะไรจะเคลียร์แล้วก็นั่งสบายเดินสบายนั่งสบายนอนสบายสงบเลย เท่านั้นแหละความหมายนั่นไม่มีอะไรหรอก เคลียร์ของเก่าออกของใหม่อย่าเพิ่มเข้ามา ก็หมดเท่านั้นแหละ แต่มันฟังง่ายแต่มันทำยาก อย่าไปแก้ที่อื่นเนี่ยแก้ที่ตัวเรานี้ ไอ้ความชั่วทั้งหลายไม่ไปอยู่ที่อื่นมันอยู่ที่นี้ไม่ใช่อยู่ในป่านี่ ไม่อยู่ในทะเลหรอกไม่อยู่บนอากาศไม่อยู่ที่นี่ ป่าไม่ได้มาทุกข์กับเราหรอกทะเลไม่ได้มาทุกข์กับเราหรอก ข้างนอกไม่ได้มาทุกข์กับเราเรามันปรุงแต่งขึ้นในตัวของเรานี่เองมันเกิดอยู่ที่นี่ ก็ทำให้มันดับลงตรงนี้แหละมันเกิดที่นี่ ทุกคนต้องเอาไปภาวนาพิจารณานะ ปีที่ต่อไปวันที่ต่อไปมาทำกรรมฐานเนี่ยมันดีขึ้นดีขึ้นดีขึ้น ดีขึ้นมากๆดีขึ้น เมื่อมันดีขึ้นมากๆก็อยู่เหนือดีเท่านั้นก็ได้หมดเท่านั้นนะ ชั่วก็ไม่อยู่มันดีอยู่ก็ไม่อยู่อยู่เหนือดีที่แรกก็ทำชั่วละมันออกไปแต่มันดีมันก็เกิดขึ้นมานะ เมื่อดีดีขึ้นมาไม่รู้จักดีก็ชั่วอีกนะเป็นทุกข์อีกนะ ขึ้นข้างบนมันซะ อยู่เหนือดีเหนือชั่วเลยสบาย นะ